สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Assemble with Care ใน part ที่ สอง แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยกับ บทที่ หก นะครับ ในความมืด เมื่อฉันได้เดินทางมาถึงร้านของคาเมน พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้าเสียแล้ว จากภายนอกร้านมันก็ดูเงียบเหมือนทุกที แต่ว่าภายในฉันนะเห็นว่าคาเมนกำลังตั้งใจทำความสะอาด เหมือนกับว่าทั้งชีวิตของเธอน่ะขึ้นอยู่กับมัน อ๋อ มาเรีย อย่าไปสนใจเลยนะ ถ้าเฮเลนาเห็นฝุ่นในร้านของฉัน แม้แต่เม็ดเดียวแล้วก็เป็นเรื่องแน่ ดูเหมือนว่าคาเมนจะดีใจนะที่ได้เจอฉันน่ะ แต่ว่าก็รับรู้ได้ถึงแรงกดดันอันมหาศาลภายใต้ไม้ถูที่เธอได้ถูในแต่ละครั้ง การที่จะพยายามเป็นคนแบบที่เฮเลนาหวังไว้มันคงจะยากน่าดูเลย หวังว่าเธอคงจะไม่ติดใจเรื่องที่ซ่อมกล้องให้หล่อนนะ หล่อนโมโหมากตอนที่รู้ว่ามันเสียเนี่ย ฉันก็อยากให้เรื่องนี้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะ ถ้าหล่อนไม่ให้ฉันยืมเงินแล้วก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองจะเปิดร้านได้ยังไง อ๋อเงินไปเปิด ร้านเนี่ย
Carmen led me to a
คาเมนพาฉันไปยังห้องหลังร้านที่เธอได้ชิ้นส่วนอะไรบางอย่างที่คล้ายกับป้ายนีออน ฉันสั่งทำมันขึ้นมาตอนที่ฉันเปิดร้านครั้งแรกน่ะ แต่ฉันไม่เก่งเรื่องช่างไฟเลยนี่สิหอยซ่อม <laughs> ใช่ไหม
So there was
แสดงว่าป้ายนี้คุณอยู่ในร้านสินะ ก็ว่าอยู่ทำไมร้านถึงไม่มีลูกค้าเลย โอ้โห คือแบบพอไม่มีป้ายลูกค้าก็แบบอาจจะไม่รู้นะว่าขายอะไรนะครับ ฉันอยากจะเอามันไปแขวนก่อนที่เฮเลนาจะมาถึงเนี่ย อ่า เธอช่วยซ่อมหน่อยได้ไหม ได้เลย วางเลยตึบ ขอดูหน่อย ต้องต้องเช็คก่อนนะว่า นี่ไง ต้องไขตรงนี้ครับ มา เรียบร้อย อันนี้ด้วย พลิกมาตรงนี้ ฮึบ สวย เอาละ วางตรงนี้ อันนี้ใช้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ติดไฟอ่ะ โอเค เรานี่ออกไปแล้ว นี่ไง อันนี้ไฟนะฮะ เสียบนี่ ปึ๊บ ตรงนี้ แล้วเนี่ย อันนี้เชื่อมไหนเนี่ย อ่า นี่ไง เรียบร้อยฮะ อันนี้คือ อ๋อ ตรงนี้ นี่ เรียบร้อยฮะ ซึบ อ๋อ เอาจะดึงออก ไม่ดึง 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 ใส่นี่แหละถูกแล้ว เอาละ จากนั้นก็ทำการนะประกบ แล้วทำการใส่สกรูลงไป กด ใช้ได้ไหม นี่ติดแล้ว
Maybe if it flashes, it'll really catch people's eye.
โอ้ไปดูสิมันดูเอาเอ่อ
Great idea.
เรียบไปหน่อย อ๋อ ให้ เพิ่ม
I think I have a spare part that could do that.
ให้เพิ่มแบบ ลูกเล่นเข้าไปนะครับ มาดูเรียบไป ทากาว ใช่ไหม จริงด้วย ต้องทากาวก่อนนะ ก่อนจะติด จึ๊บ เรียบร้อย แล้วไหนคือไหนวะเนี่ย อ่ะ น่าจะประมาณนี้ฮะผมคิดว่าใช่นะ เพราะว่าเรากดสวิตช์พอไฟมาเราอย่างนี้ปุ๊บ พอปิดเปิดสวิตช์มาปุ๊บ เราก็จะมันก็จะไหลเอ่อผ่านไฟมันก็อยู่สองเส้นนี้ปุ๊บ ถ้าเราสับไปข้างบนปุ๊บ ไฟมันก็จะไหลมาปุ๊บ ติดตึ๊บ กดเปิด เป็นไง เป็นไง โอเคปะ
Hmm.
อื
It still needs something else.
ม มันต้องเพิ่มบางอย่าง เข้าไปอีกเดี๋ยวบางทีน่าจะลองใส่สิ่งนี้ดู
Maybe we could add one of these.
โอเค ได้เลย ได้ของเพิ่ม ปายาลงไป กาวกาว ติด ซึบ อ่า ทีนี้ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นวงจรอย่างนี้แหละนะครับ เราต้องดึงอันนี้มาต่อนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ย มาเสียบอันนี้ อ่ะ เพื่อที่จะให้ไฟมันไปนะครับ อืม นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้อยู่นี่ โอเค ใส่แนวนี้แหละ อ่า ลองดู จึ๊บ นี่สวยแล้วนะ
It works! I'll screw everything together again and you'll be set.
เรียบร้อยเสร็จแล้ว ป้ายนีออนแบบไฟกระพริบ ป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามันออกไปข้างนอก แล้วก็แขวนมันที่ประตูของคาเฟ่อย่างระวัง อ่า มันเยี่ยมมากเลยมาเรีย มันดูเหมือนอย่างที่ฉันคิดว่าจริงๆอ่ะ ตอนที่ฉันได้ป้ายนี้มาเนี่ย มันก็เหมือนจะง่ายแบบนี้แหละ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันเกือบจะยอมแพ้ไปแล้ว ฉันก็หวังอยู่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะทำออกมาได้ดี รอยยิ้มปรากฏค้างอยู่บนใบหน้าของเธอ เมื่อเธอมองข้ามไหล่ของฉันไป ฉันก็เลยหันไปดูตาม อ่า
Of course, my sister owns the
เฮเลน่ามา ก็แน่แล้ว ว่านี่ต้องเป็นน้องของฉันแน่ๆ ที่เป็นเจ้าของร้านคาเฟ่เพียงหนึ่งร้านในเมืองนี้ ที่ยังไม่ได้เปิดร้านแบบจริงๆด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่เฮเลน่าก็มาถึงร้านแล้ว คาเมนพยายามอธิบายให้เฮเลน่าฟัง แต่เฮเลน่าก็ได้เดินผ่านเธอไปอย่างไม่แยแส ท้ายที่สุดเธอก็หยุดอยู่ที่หน้าประตูและหันกลับมาที่คาเมน อย่างแรกที่เราจะทำก็คือ เอาไอ้ป้ายน่าเกลียดน่าเกลียดนี่ออกไปซะ เอาและจากนั้นเธอก็เดินหายเข้าไปข้างใน ฉันก็หวังว่าคาเมนคงจะมีโอกาสที่ช่วยให้ร้านเนี่ยไม่หายไปพร้อมกับเธอนะ จบครับ ก็คือแบบยืมตังค์พี่มาเปิดร้านนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แต่เหมือนว่า อ่า คาเมนเนี่ยจะค้างค้างหนี้พี่ไว้เยอะนะครับ แก พี่แกก็เลยแบบ อ่า โมโหนะฮะ ขึ้นหน่อยๆนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับผมกับบทที่เจ็ดนะฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่จะถึงงานเทศกาลแล้ว และทั้งเมืองก็ยุ่งอยู่กับการเตรียมงานกันหมด และฉันก็ได้ทำงานมากกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกนะ ตอนที่โจเซฟถูกเรียกไปทำงานอื่นอยู่นั้น ฉันก็สัมผัสได้ถึงความเงียบสงบที่บ้านริมทะเลของเขาและอิซซี่ อ๋อคือโจเซฟเป็นพ่อของอิซซี่นะครับแต่แม่ แม่คือไม่ไม่อยู่แล้วนะครับก็คืออยู่กันสองพ่อลูกนะครับแต่โจเซฟเนี่ยคือยุ่งมากนะแบบว่าไม่มีเวลาให้อิซซี่เลยนะฮะ แล้วเมื่อฉันกำลังจะไปหยุดที่หน้าประตูบ้านของเขา ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงเรียกนี่พี่มาเรียหนูอยากให้พี่ช่วยอะไรหน่อยนะเป็นความลับสุดยอดเลยนะ อะไรอะอิซซี่นี่เองที่แอบเรียกฉันจากอีกฝั่งของบ้านเธอได้ควักมือเรียกฉันให้ตามไปฮะมีอะไรช่วยฮะ เธอได้พาฉันเดินผ่านไปยังสวนอันสวยงามและรกร้างซึ่งเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดและท่ามกลางดอกไม้นั้นก็มีบ้านต้นไม้อยู่หนึ่งหลังประตูทางเข้าของมันถูกปกคลุมไปด้วยพุ่มดอกกุหลาบสูงตั้งง่า แทบจะทั้งหมดพี่ต้องการหายใจแล้วก็ลอดผ่านรูตรงนี้ไปนะแบบหนูอะอิซี่ได้สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดแล้วลอดผ่านช่องว่างนั้นเพื่อเข้าไปยังบ้านต้นไม้ฉันก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าวันนี้จะต้องมาขุดดินหรืออะไรแบบนี้นะแต่ชีวิตของช่างซ่อมนะมันก็ไม่ได้ราบรื่นอยู่แล้วนี่ ชวนมาขุดดินเหรอ
The table inside, there
ที่โต๊ะในบ้านนั้นมีของเล่นใส่ถ่านอยู่ มันก็ไม่ใช่ของที่จะขายอยู่ทั่วไปเอ่อพอดี หนูเจอเรื่องนิดหน่อยนะ หนูไม่ได้ตั้งใจทำอะไรเลยนะแต่ทำไมมันเปิดไม่ติดอ่ะ อ๋อ นี่ไงให้ ซ่อม
Can you fix it for me?
พี่ช่วยซ่อมหน่อยได้ไหม ได้เลย อุ้ยนี้อันนี้น่าจะซับซ้อนขึ้นนะฮะ ปุ่มกดไม่ได้เลยนะ เป็นเครื่องเล่นเกมเก่านะฮะ อึ๊บ หูดูวงจร อ่ามันต้องไอ้เกมอะไรอะโปเกมอนน่ะ ใช่ปะ Forest Adventure อ๋อตรงนี้พังเหรอโอเคเปลี่ยนอือ ใส่ไว้ อือ อันนี้ออกก่อนอ่าเอ่ออันนี้ใส่ไปซึบ สวย แล้วก็ใส่แล้วก็เสียบสายไปเลยนะครับจะได้ไม่งงนะ ถูกใช่ไหม <laughs> ถูกใช่ไหม อันนี้เสียดึง อ่ะ ชึบ แล้วก็อุ้ยเออใช่มันต้องเปลี่ยนปุ่มด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนนี่ก่อนนะครับ หน้าจอก่อนฮึบ อืม ชึบ โอเค ใส่หน้าจอใหม่ไปซึบ อ่า อ๋อใส่นี่อ่านี่นี่โอเค เกือบลืม ซึบ อันนี้อ่าใช่ นี้อ่า เรียบร้อยครับเสร็จละอันนี้นะฮะนี่คือหน้าจอใหม่ ชอบตอนดึงมากมันแบบยืด นี่เปลี่ยนปุ่มอะ กดจนปุ่มแตก แสดงว่าเล่นแบบชอบเล่นเกมมาก ชึบโอเค ซึบ ชึบ ซึบ ถ่านหมดปะเนี่ยไม่น่าจะหมด เปิดติดไหมถ้าผมว่าลอง อึ๊บ อ่านี่ไง ติดแล้ว โอเคแสดงว่าเราใส่ถูกนะฮะเช็คก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องแก้เยอะ แล้วก็แผ่นเกมอ่ะแผ่นเกมนี่ใส่ตรงไหนนะผมก็ไม่อ๋อใส่ข้างล่าง อันนี้ปิดชึบ แล้วก็อันนี้ เสียบ
Do grown-ups play games as well?
พวกผู้ใหญ่น่ะเล่นเกมเก่งกันไหมครับ เก่งกันไหมคะ โอเค สุดยอดเลยล่ะ กด ดื้อดื้อ เป็นไง
Can you show me how to play? I tried before, but it was so hard.
เล่นได้ไหม ไปเล่นให้ดู หน่อยได้ไหมอ่ะหนูลองเล่นแล้วอ่ะแต่มันยากอ่ะ อ่ะได้ คือยังไง <laughs> ให้เล่นเกมไม่ดูเฉย นี่พี่ได้ดู นี่นี่อย่างนี้นะนี่ ตึ๊บ อือ เรียบร้อยลูกแก้ว เสร็จแล้ว เครื่องเล่นเกมแบบพกพาเรียบร้อยครับ ซ่อมของเล่นเรียบร้อยแล้วจะดูอีซี่มองเข้าไปในจอนั่น มองลึกเข้าไปยังโลกขนาดสามนิ้วของตัวเอง อ๋อคือแบบมองไปในจอแบบมองใกล้มากนะ เอาละพี่เข้าบ้านดีกว่าพ่อดูน่ะต้องรอพี่อยู่แน่ๆ ครับพี่จะบอกพ่อนะเรื่องเกมอ่ะ เดี๋ยวพ่อต้องคิดว่าหนูจงใจทำให้มันพังอีกอืมมันก็เหมือนแบบอีซี่แบบระแวงเลยนะฮะกลัวพ่อจะแบบว่าจะว่านะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย อีซี่แบบเหมือนเหมือนว่าทำรูปปั้น <laughs> อะไร ตกเนี่ยนะครับ แล้วทำไมถึงจะต้องคิดแบบนั้นด้วยล่ะ เออเป็นเพราะว่า หนูเป็นพวกชอบทำของตกนะทำตกแรงมากซะด้วยนะ แล้วก็พังตลอดเลย อีซี่ได้ก้มหน้าลงไป พลางเอาเท้าถูกับพื้นของต้นไม้ที่แตก พ่อบอกหนูว่าหนูต้องไปงานเทศกาลนั้นในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ต้องใส่ชุดเดรส โง่ๆไปด้วยนะ ซึ่งหนูต้องไม่อยากทำมันเลย พ่อหนูน่ะเขาสนใจแต่งานงานงาน เขาไม่เคยสนใจหนูเลยอ่ะนอกจากมันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานหนูจะไม่ไปแน่นอนยังไงเขาก็บังคับหนูไม่ได้อยู่แล้วและด้วยเหตุนั้นอิซซี่ได้วิ่งเข้าไปยังพุ่มไม้กุหลาบและได้หายตัวไปในร้านกุหลาบของสวน เธอยังเด็กเหลือเกินนะ เธอก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าพ่อของเธอน่ะก็ลำบากอยู่เหมือนกันมาทำให้ฉันย้อนกลับไปคิดนี่ฉันพยายามมากพอที่จะเข้าใจมุมมองของพ่อแม่แล้วหรือยังนะฉันก็มุ่งแต่จะออกผจญภัยเพียงอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรื่องที่ต้องจากพวกเขามาเลยก็ได้ อืม ต่อไปเป็นนาฬิกาทุกขณะนะฮะไปเลยบทที่แปดนะฮะฉันได้ปล่อยให้อิซซี่ซ่อนตัวอยู่ในสวนไป จากนั้นฉันก็เดินไปยังบ้าน แล้วก็กดกิ่งที่หน้าประตู แล้วก็เป็นตอนนี้แหละที่ฉันเพิ่งจะสังเกตชุดเอี้ยมของฉันมีหญ้าเต็มไปหมดเลย ฉันก็ได้ปัดมันออกทันที แต่มันก็สายเกินไปแล้วมาเรียเออทำอะไรอยู่เนี่ยแล้วนี่เสื้อไปโดนอะไรมาเนี่ยเออฉันไปซ่อมฉันไปซ่อมเครื่องตัดหญ้ามาน่ะ อ๋อแปลกจังนะ เออเออเข้ามาสิ งานที่ผมจะให้คุณทำในวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดสักหน่อยนะ อายชะมัดเลยนะ ฉันได้เดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยเอกสารและบัญชีต่างๆที่ทุกอย่างถูกจัดเอาไว้อย่างเป็นระเบียบนี่คงเป็นห้องทำงานของเขาสินนะ เออคุณต้องยุ่งอยู่กับการเตรียมงานแน่ๆเลยอะแล้วคุณมีหน้าที่อะไรในงานหรือเปล่า ก็ต้องมีอยู่แล้วสิ มันเป็นธรรมเนียมที่จะต้องให้นายกของเมืองตัดสินอาหารของคาเฟ่และร้านอาหารทุกๆร้านในเมืองนะ จะให้พูดก็คือเออ ผมจะเป็นคนตัดสินว่าใครจะได้เป็นเชฟที่ดีที่สุดในเมืองเปโรนิว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาได้ถอดนาฬิกาออกจากข้อมือของเขาและส่งมาให้ฉันอย่างระมัดระวังผมมีตารางงานที่แน่นมากเลย แต่นาฬิกาของผมน่ะมันหยุดเดินไปสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เธอช่วยทำให้มันกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งได้ไหม ได้เลย โอ้ อันนี้น่าจะยากแน่ๆเลยฮะ แตกด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ
Are you sure it will all fit back together?
มาดูความละเอียดว่าข้างในนี้จะเป็นยังไง นะฮะ อือ ฮึบ ซึบ ปึ๊บ ซึบ ซึบ อ่ะวางฮะ ว่ามันเป็นยังไงฮะอันนี้อาการฮึบ ผังกลไกพังยับเลยฮะ
The cogs look good, though.
อ๋อ เปลี่ยน ต่อไปต้องประกอบคืนใช่ไหมเนี่ย เอานี่ไงถอด จึ๊บถ้างั้นมาวางต่อ ประกอบต่อฮะ ฮึบ อ่า นี่นี่นี่อย่างเงี้ยแล้วก็ นี่ นี่ไงหมุนแล้ว ลองใส่แกนก่อน ลองใส่แกนตัวนี้ก่อนนะ นี่แล้วก็ แกนก็จะหมุนนะ เราก็มาใส่นี่อีกทีนึง เรียบร้อย อันนี้กระจกต้องเอาออกด้วยนะครับ นี่ทิ้ง อ่ะใส่ปุ๊บลงไป
I've not gone a day without this watch.
เอาละ ใส่ ชิบ แล้วก็อย่างนี้ ใส่ ฮึบ เรียบร้อยฮะแล้วก็ไงต่อฮะ ใส่ลงไปปึ๊บ ปรึบ ปิดฝา ขอดูหน่อย อ่าเดินแล้ว รักตลอดไป อันนี้อันนึงฮะ ซึบ จากนั้นอ่าใส่ สาย เรียบร้อยเสร็จแล้ว เสร็จสิ้น
As I handed the watch.
ขณะที่ฉันกำลังส่งนาฬิกากลับคืนให้กับโจเซฟอยู่นั้น นิ้วของฉันก็ได้ไปสัมผัสเข้ากับ ร่องรอยที่ถูกแกะสลักเอาไว้อยู่ด้านหลัง ฉันก็ได้แต่หวังว่าการซ่อมในครั้งนี้นะจะช่วยเป็นสิ่งเล็กๆที่ช่วยให้เขานะเดินหน้าต่อไป ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะใช้ได้แล้วขอบคุณมากนะมาเรีย ภรรยาผมเป็นคนที่ฉลาดมาก การที่จะได้รับรู้ถึงการเดินทางของนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเธอยังคงอยู่ที่นี่นาฬิกาได้เดินไปเรื่อยๆแบบไม่มีที่สิ้นสุดผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าเราจะมีเวลาให้กันได้สั้นมากขนาดนี้รวมถึงอิซาเบลด้วยเช่นกัน ผมแทบจะไม่เจอเธอเลยและเมื่อผมเจอเธอ เธอก็แสดงท่าทีเหมือนกับว่าเธอเกลียดผมแต่ในนั้นเองโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นมาถึงแม้ว่าเขาจะอยู่ที่บ้านแล้วงานของเขาก็ไม่เคยจากไปไหนเลย ขอโทษนะมาเรียพอดีผมต้องรีบไปรับสายนะ ไว้เจอกันที่งานเทศกาลนะขณะที่ฉันจะจากไปฉันก็หันหลังกลับไปเห็นว่าเขานะกำลัง ก้าวเท้าเข้าไปยังห้องทำงานของเขาหน้าปัดนาฬิกาของเขาได้สะท้อนเข้ากับแสงแดดในยามบ่าย จะได้แต่หวังว่าอย่างน้อยจังหวะเดินทางอันเงียบงันของนาฬิกาจะนำพาเข้าสู่ความสงบในระหว่างวันที่วุ่นวายที่กำลังจะมาถึงนี้ป่ะ ต่อเลยครับ เรียบร้อยครับผม บทที่เก้าฮะ อุ้ยนี่อะไรอ่ะภาพอันสำคัญนะฮะตอนนี้ในที่สุดงานสุดท้ายของวันนี้ก็นำพาฉันมาให้ยังอพาร์ตเมนต์ของคาเมนเมื่อฉันมาถึงที่หน้าห้องประตูมันก็เปิดออกมาโดยคนที่ฉันไม่ได้คาดคิดเอาไว้เฮเลนาขอโทษทีที่ทำให้วุ่นวายนะคาเมนมักจะซื้อของกระจุกกระจิกโดยไม่ค่อยคิดให้มากสักเท่าไหร่ห้องของคาเมนอ่ะรกไปนิดหน่อยมันก็เต็มไปด้วยเสน่ห์มันก็พอจะให้นึกถึงภาพตอนที่เธออยู่ออกบ้างนะอ๋อคือแบบเป็นตอนคาเมนอยู่จะเป็นไงนะฮะ และมันก็คงไม่ใช่แนวของเฮเลนาด้วยเพราะเธอดูเป็นคนที่ชอบอะไรหรูๆมากกว่าที่จะไปตลาดนัดสงสัยจังเลยว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้พอดีเรากำลังจะเคลียร์ห้องกันนะหรือต้องบอกว่าเป็นฉันจะดีกว่าคาเมนไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกับทุกทีเลยในเทศกาลพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการจัดตลาดด้วยฉันก็เลยจะเอาของพวกนี้ไปขายเพื่อที่จะเอาเงินมาให้หล่อนนะอ๋อ เราบอกว่าไม่มีอะไรให้ขายแต่ที่จริงของมันก็อยู่ใกล้ตัวแบบนี้แล้วแท้ๆเนี่ยเฮเลนาเริ่มเดินผ่านสิ่งของที่อยู่บนพื้น แบบช่ำชอง แล้วก็ไปหยิบของชิ้นหนึ่งจากในกองของพวกนั้นออกมา ดูเครื่องฉายนี่สิ พ่อแม่เราดูแลมันเป็นอย่างดี คาเมนทำอย่างกับว่ามันเป็นแค่เศษขยะชิ้นหนึ่ง เธอช่วยดูมาหน่อยได้ไหม ได้ เอาละฮะ ซ่อมโปรเจคเตอร์ใช่ไหม ที่ฉายอ่ะ นี่ไง พึบ อ่า เรียบร้อย วางเลย
Oh, typical. Carmen's even managed to get a slide stuck in here.
เป็นเรื่องปกติ ที่คาเมนจะใส่สไลด์ค้างไว้ อ๋อ <laughs> ไม่ได้เอาออก ซิป
That light bulb is completely smashed.
โอ้นี่มันแตก หลอดไฟแตกฮะ จึ๊บ
Okay, I'll need to redirect the
เรียบร้อย ปึ๊บ อันนี้ อันนี้ อ่ะ เปิบ แล้วก็อันนี้สะท้อนออกไป อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องเป็นงี้หรือเปล่า <laughs> นี่ แบบนี้หรือเปล่า นี่ไง ถ้าอย่างเงี้ยได้ฮะ เนี่ยมันจะฉายขึ้น อ่า นี่ ซึบ นี่ไงเราก็ใส่นี้ โถ่เอ้ย งง <laughs> นี่ไง
I was so excited when I moved to the city.
ฉันตื่นเต้นมากเลยตอนนี้
Carmen.
นี่คือรีโมท นะ ติดเพิ่ม
God knows how Carmen broke that as well.
ไป โอเค ต้องติดรีโมทเพิ่ม ซึบ ใส่ ใส่เข้าไป โอเค เรียบร้อย น่าจะต้องเสียบปลั๊กใช่ปะอ๋อ อยู่นี่ ซึบ
Somehow.
อ่ะ ลองกดหน่อย อ๋อ ก็จะเปลี่ยน
When we were younger, Carmen was always following me around.
เปลี่ยน ภาพไปเรื่อยๆอ๋อ คือเป็นรูปคาเมนตอนเด็กนะฮะ อืม ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้วล่ะ กึ๊บ ทีนี้ก็เรียบร้อย กด จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
I She used to ask me when I was coming home, but I was always
เรียบร้อย
too busy.
เสร็จแล้วครับผม เครื่องฉายภาพแบบสไลด์นะ เฮเลนามองไปที่ภาพของเธอและน้องสาวที่ถูกฉายโดยเครื่องฉายภาพอย่างตราตรึง ฉันน่ะจะไม่ได้อยากจะทำให้น้องสาวของตัวเองต้องผิดหวังเลย แต่เธอไม่ได้ทำแบบนั้นสักหน่อยนี่ ที่เธอมาที่นี่ก็เพราะว่าจะช่วยคาเฟ่นั้นไม่ใช่เหรอ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเงินด้วย นั่นแหละประเด็น ฉันไม่มีเงินแล้ว ฉันเสียงานไปเมื่อสองสามเดือนก่อนนะ เงินที่เก็บก็ใกล้จะหมดแล้ว ฉันไม่เหลืออะไรเลย คาเมนคิดว่าฉันจะโยนสมุดเช็คให้กับเธอ แล้วก็ใช้พวกมันเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ตอนนี้น่ะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ เรื่องตลกก็คือที่ฉันกลับมาที่นี่น่ะ ก็เพราะจะบอกความจริงกับน้องนะ แต่ว่าหล่อนก็ทำตัวน่าโมโหจริงๆนะ ฉันจะไม่ขอความช่วยเหลือได้ยังไงกันล่ะ ถ้าหล่อนยังแคร์แต่ตัวเองอยู่แบบนี้น่ะ เฮเลนาได้เงียบไป พร้อมกับจ้องมองไปยังภาพในวัยเด็กของเธอ ที่ตัวเองกำลังถูกฉายออกมาบนผนัง เราได้พรากจากกันตอนที่ฉันออกไปจากเมืองนี้ สิ่งที่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าเรายังอยู่ด้วยกันก็คือเงินในธนาคารของฉันเอง ฉันรู้ว่าฉันต้องบอกความจริงให้น้องได้รู้ นี่มันไม่แฟร์เลยนะ แต่ว่าฉันเสียทุกอย่างไปแล้ว ถ้าฉันเสียน้องไปอีกคนล่ะ อืม ก็คือแบบ มีปัญหาเลยนะฮะ อีกคนนึงก็ไม่รู้ อีกคนนึงก็กำลังจะมาบอกนะฮะ ตอนที่สิบแบบจุดเดือดนะฮะ ในที่สุดวันเทศกาลก็มาถึงแล้ว และหลังจากที่ฉันทำงานมาหนักตลอด ฉันก็พร้อมที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์จากเครื่องมือช่างเป็นส้อมแทน กลิ่นที่ลอยมาในขณะที่ฉันกำลังเดินเข้าไปจัตุรัสกลางเมือง มันสุดยอดจริงๆนะ แต่ละร้านขายของและอาหารก็น่าอร่อยทั้งนั้น ในการแข่งขันก็กำลังจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่นาที เหล่าพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังรอนายก มาลองชิมอาหารของพวกเขาอย่างใจจดใจจ่อ พวกเขาทุกคนเป็นแบบนี้ เว้นแต่คาเมนตอนนี้ที่กำลังสับผักและคนซุป ในหม้ออย่างขมักเขม้น มาเรีย ขอบคุณพระเจ้าที่เธออยู่ที่นี่นะ เธอมาช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม อะไรพังอะที่จริงวันนี้เฮเลน่าต้องมาช่วยฉันคุมร้าน แต่พี่ฉันน่ะไม่โผล่หัวมาเลยนะสิ ไม่อยากเชื่อเลยว่าพี่เขาจะกล้าโกหกฉัน คาเมนกำลังคนซุปในหม้อด้วยความโมโห จนในที่สุดหม้อของเธอก็คว่ำลง อีกไม่นานนายกก็จะมาถึงแล้ว แต่ซุปของเธอน่ะหกเต็มไปหมดเลย เธอคงจะไม่ขอให้ฉันช่วยจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอ้ยอย่าเป็นวันนี้เลยนะ ฉันมีเตาที่พร้อมต่ออยู่แล้วอ่ะ เธอช่วยฉันต่อมัน แล้วเตรียมซุปส่วนสำรองได้ไหมอ่ะได้ได้ได้ โอ้โห อย่าบอกนะว่าทำยังไงฮะ เท ซืบ เอาละ ปุ๊บ อ๋อ ประกอบ ชึบ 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 นี่ เรียบร้อย โอเค อันนี้ใส่ หัว อ่า นี่เรียบ
It all fits. Now to light the gas.
เรียบร้อย เดี๋ยวก็จุดไฟ อ๋อ ต้องหยิบ โอ้โห อย่างละเอียด โอเค ตั้งซุปอะ เรียบร้อย เดือด
I think that pot is really boiling now.
ผุดๆนี่คือส่วนผสมที่คาเมนให้ฉัน
Smints that Carmen's given me.
น่ะ
What to add first?
ทำสินะ โอเค โอเค ใส่ ใส่หมดเลยใช่ไหม
Looks good.
อ๋อน่า กินจังเลยอ่ะ
I'll scoop a spoonful when I'm ready to serve.
สุดยอด ไม่มีอะไรน่ากินขนาดนี้แล้ว ใส่ผักด้วย ซุปมันจะออกเป็นยังไงวะเนี่ย โอเค น่าจะพอนะฮะ ประมาณนี้ คน เรียบร้อย <laughs> กินได้ใช่ไหมซุปสี่ฤดูอะโอ้โหสีสัน ฉันทำส่วนของตัวเองเสร็จแล้ว คาเมนได้รับช่วงต่อจากฉันแล้วก็ใส่ส่วนผสมเพิ่มเข้าไป แล้วก็เสร็จทันเวลาพอดี ต่อมาโจเซฟก็มาถึงพร้อมกับจูงอิซี่มาด้วย คาเมนก็ได้ยื่นซุปให้พวกเขาได้ลองชิมแบบร้อนเลย โอ้อร่อยจังเลยค่ะ หนูขอเพิ่มอีกได้ไหม เอาละคุณเพิ่งนั่นลูกสาวของผมนะเป็นลูกค้าประจำไปซะแล้วแล้วนะเรายังเหลือซุปอีก สองสาม ร้านที่ต้องได้ที่ต้องไปชิมมานะ ตั้งแต่ที่เราชิมมาซุปของคุณเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะขอให้โชคดี อุ้ยโจเซฟและอิซี่ดูมีความสุขมากบางทีเทศกาลนี้อาจจะช่วยให้เขาทั้งสองคนอะทำอะไรดีร่วมกันอ่า อีกฝั่งหนึ่งดูเหมือนคาเมนจะโมโหสุดๆแต่ทำไมล่ะ ทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ใช่เหรออยากให้เฮเลน่านะมาเห็นชะมัดเลยนะเราต้องคิดว่าฉันน่ะทำอะไรไม่สำเร็จเลยสักอย่างแน่ๆพี่เธอน่ะเขาอยากให้เธอได้สิ่งที่ดีที่สุดนะเพียงแต่พี่ของเธอน่ะ เขาแสดงออกไม่เก่งน่ะ ใช่ใช่ฉันรู้รู้ดีเลยล่ะขนาดตอนเรายังเป็นเด็กนะยังกล้าที่จะ ผลักฉันทั้งๆที่ยังไม่เคยมีใครทำแบบนั้นมาก่อนเลยฉันก็อยากจะให้หล่อนน่ะหยุดโกหกฉันบ้างแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ฉันก็ขอเงินพี่มาตลอดเลยฉันหยุดคิดไม่ได้เลยว่าพี่เขาเน่ะให้ใช้มามากเท่าไหร่แล้วนะก็คือแบบ ช่วยตลอดนะครับคอย support คอยให้ตังค์ตลอดเลยนะฮะ โอเคนะครับ บทที่สิบ เรียบร้อยฮะโอเคนะขึ้นบทที่สิบเอ็ดแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็นะฮะคลิปนี้นะครับผมเกมชิวๆนะครับผมก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายฮะ